สวัสดีครับวันนี้เรามีเลื่อย รุ่นใช้งานหนักนะครับตัว ห้าพันสองร้อย มารีวิวนำลูกค้านะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นตัวสีขาวส้มเลยนะครับ เป็นยี่ห้อของ TKD นะครับ รหัส ห้าพันสองร้อย นะครับตัวนี้ ชุดนี้นะครับ เราจะแถมบาร์ให้ สอง สองชิ้นนะครับ โซ่สามเส้นนะครับ และอุปกรณ์ภายในกล่องทั้งหมดเลยนะครับ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับราคานี้ฟรีค่าจัดส่งส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็แจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับ มาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันเลยนะครับที่ลูกค้าจะได้ รายละเอียดของตัวเครื่องนะครับลูกค้าจะมี โซ่แถมไปในชุดนะครับสามเส้นแล้วก็บาร์สองชิ้นนะครับเป็นบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า วิธีการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น ดันขึ้นคือเปิดนะครับตัวนี้ก็คือปิดโช้คนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คเวลาสตาร์ทครั้งแรกให้ลูกค้าดึงโช้คสตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับจนได้ยินเสียงเหมือนเครื่องจะติดให้ปิดโช้คแล้วก็สตาร์ทต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับ เป็นคันเร่งของเครื่อง ตัวนี้จะเป็นที่ใส่น้ำมัน เราใส่น้ำมันเบนซินผสมกับ ทู ที นะครับก็ใช้งานได้เลย ลานสตาร์ทของเรานะครับจะเป็นลานสตาร์ทเบาดึงเบาๆก็ติดนะครับสตาร์ทง่าย ช่องนี้นะครับจะใส่ น้ำมันเครื่องนะครับไว้หล่อลื่นโซ่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกโซ่นะครับลูกค้าที่ได้ไป บางท่านใส่ไม่ได้นะครับให้ล็อกให้ ให้ปลดล็อกตัวนี้กันก่อนนะครับถ้าเราล็อกโซ่ไว้โซ่จะไม่จะไม่วิ่งนะครับโซ่จะไม่วิ่งลูกค้าต้องดึงกลับมาก่อนนะครับดึงกลับมาแรงๆนะครับโซ่ถึงจะวิ่งนี่คือใช้งานได้เลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลย อุปกรณ์ด้านล่างนะครับก็จะมี ปลอกใส่ บาร์ให้นะครับหนึ่งหนึ่งชิ้น โซ่สามเส้น ตะไบหางหนูนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบคุมเครื่องนะครับ ใช้งานได้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนตัวนี้เป็นรุ่น ห้าพันสองร้อย ยี่ห้อ TKD นะครับ ตัวนี้จะเป็น วิธีการใช้งานนะครับ กระป๋องตวงน้ำมันนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็ อุปกรณ์ในนี้ก็จะมี ชุดบล็อกขันหัวเทียนให้นะครับ วันนี้ผมจะมาตัดไม้ไม้ไม้ใหญ่เลยนะครับให้ลูกค้าดูตัวนี้จะเป็นไม้ตายนะครับไม้ที่ตายแล้ว ตัวนี้เราจะใส่ เราประกอบกับบาร์สิบเอ็ดบาร์ยี่สิบสองนะครับ มาให้ลูกค้าดู ลูกค้าบางท่านนะครับซื้อไป คิดว่าใส่บาร์ยี่สิบสองไม่ได้ทางร้านเราเลยจึงใส่ให้ลูกค้าดูแล้วก็ตัดให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับที่เราจะแถมไป เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ เติมน้ำมันแล้วจะตัดให้ลูกค้าดูเลยนะครับ รุ่นนี้แรงหรือเปล่านะครับ น้ำมันตัวนี้นะครับผสมกับ ทู ที นะครับอ่าผสม ทู ที แล้วใส่ช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วค่อยมาสตาร์ทนะครับ วิธีสตาร์ทนะครับ อ่าเดี๋ยวลูกสตาร์ทลูกค้าดู เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ ดึงโช้ค เสียงมันเครื่องจะติดให้ปิดเลยนะครับ ปิดแล้วสตาร์ทต่อนะครับ อ่าเครื่องติดนะครับ ครับ อ่าตัวนี้นะครับแรงสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าขยับไม้ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ อ่าขยับทิ้งไปเลย ดู หน้าไม้นะครับ เป็นไม้ตายแข็งมากๆเลยครับ ตัวนี้ตัดได้สบายๆนะครับ ใส่กระบะยี่สิบสองได้สบายเลยนะครับ ชุดนี้นะครับในราคา อ่าหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อก็แจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ